สวัสดีครับ วันนี้พบกับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์ vivo นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ vivo Y สอง หนึ่ง ดี นะครับ รุ่นนี้ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคาเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ สเปคให้มาแบบคุ้มค่ามากๆ ผมเองยังไม่อยากเชื่อเลยนะว่า มือถือในงบราคา สี่พัน กว่าบาทมันได้ขนาดนี้เลยเหรอ ให้มาจัดเต็มแบบเนี้ยแบรนด์อื่นเขาจะอยู่ยังไงนะฮะ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคด้านหลังกล่องกันหน่อยนะครับทุกคน ซึ่งเครื่องที่ผมได้มา unbox วันนี้จะเป็นเครื่องที่วางขายจริงเลยนะ มีตาคุดด้วยนะครับ สเปคอย่างแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ที่ได้ความจุมามากถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์นะครับ แล้วค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยดีมากทุกคน ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า นะครับ ก็คือกันน้ำได้ที่ระดับความลึกไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร นานสูงสุด สามสิบ นาทีนะ นี่คือมือถือในงบราคา สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วตัวเครื่องนะครับทนทานมาตรฐานเดียวกันกับที่กองทหารใช้งานด้วยนะครับ ผ่านการรับรองจากสถาบัน เอส จี เอส อีกต่างหากนะ ในเรื่องของงานลำโพงเนี่ยก็ถือว่าได้มาดีนะครับ รอบนี้ให้มาเป็นลำโพงคู่นะ เออ งบ สี่พัน กว่าบาทคุณได้ลำโพงคู่มาใช้งานนะครับ แถมยังสามารถเพิ่มระดับความดังให้ไปจนถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วย เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนเนี่ยมาแกะกล่องพรีวิวชมตัวเครื่องและอุปกรณ์กันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง vivo วาย สอง หนึ่ง ดี นะครับ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ มาดูกันว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นเคส ที พี ยู แบบใสนะครับ รอบนี้ให้มาเป็นแบบนิ่มเนาะต่อมาจะเป็นคู่มือการใช้งานและบัตรรับประกันสินค้านะครับ มีอะแดปเตอร์หนึ่งหัวนะครับ แถมมาให้ภายในกล่องนะ ขาปลั๊กจะเป็นขากลมนะครับ ฝั่งนี้เป็น ยู เอส บี Type A นะ ซึ่งการจ่ายไฟของอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์เลยครับ เรียกได้เลยว่าแถมมาให้พร้อมใช้งานเลยนะ ต่อมาจะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับทุกคน ซึ่งเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะ ในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นฟิล์มใสนะ มาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคน เห็นครั้งแรกบอกตามตรงเลยนะว่าตกใจมาก คือเครื่องมันสวยจริงนะครับ ราคาค่าตัว สี่พัน กว่าบาท แต่ดีไซน์เหมือนเครื่องหลักหมื่นเลยนะ ซึ่งสีนี้นะครับจะเป็นสี Lavender Purple นั่นเองนะครับ หรือว่า สีม่วงนะมันจะเป็นสีม่วงแบบอ่อนๆทุกคน มันดูพรีเมียม มันดูสวยนะลวดลายฝาหลังนี่โอ้โหดูสวยงามมาก เวลาที่แสงมากระทบยิ่งสวยนะครับ โดนแดดเนี่ยผมมั่นใจเลยนะว่าจะสวยกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะ เป็นทรงวงรีด้านในเนี่ยมีกล้องไม่ใช้งานทั้งหมดสองตัวนะครับ แล้วก็จะมีไฟวงแหวนอยู่ด้านล่างสุดเลยนะฮะ ส่วนแฟลช แอล อี ดี เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มีสองดวงนะ มาดูกันที่สีที่สองกันบ้างนะ สีที่สองเนี่ยผมชอบมากๆเลย นั่นก็คือสีแดง Coral Red นั่นเองนะครับ มันจะเป็นสีแดงแบบยังไงดีอ่ะ มันมีความอมชมพูด้วยหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีความสะท้อนแสงได้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นงานด้านนะ โอ้โห สีแดงนี่คือโดนใจผมมากนะ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะเป็นสีแดงด้วยนะ แล้วก็รวมไปถึงกรอบของกล้องนะครับ กรอบบริเวณเลนส์กล้องเนี่ยก็จะเป็นสีแดงด้วย คือต้องบอกว่ามันเป็นสีแดงที่ดูพรีเมียมมากทุกคนดูสิ มาดูกันที่สีที่สามกันบ้างนะครับทุกคน นั่นก็คือสี Going Black นั่นเองนะ มันจะไม่ได้ออกสีดำแบบเข้มๆนะทุกคน มันจะมีความอมเทาๆอยู่อะดูสวยเลยนะครับ ถ้าเวลาที่แสงมากระทบเนี่ยน่าจะสวยกว่านี้นะ เพราะว่าสีดำเนี่ยเขาจะมี glitter ระยิบระยับทั่วฝาหลังไปหมดเลยนะครับ ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยก็จะเป็นสีออกเทาๆหน่อยนะครับ รวมไปถึงบริเวณกรอบของเลนส์กล้องด้วย ก็จะเป็นสีเทาเหมือนกันนะครับ นี่เลยทุกคนผมเอามาเทียบให้ดูทั้งสามสีแล้วนะ ใครชอบสีไหนเนี่ยไปลองจับลองเล่นที่ช็อปได้นะครับรุ่นนี้ก็จะมีวางจำหน่ายทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์เลยนะ จะไปหาซื้อแถวบ้านเนี่ยก็มีวางจำหน่ายอย่างแน่นอน ทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยชอบสีไหนมาคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับแต่โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมชอบสีแดงที่สุดเลยนะฮะ สีนี้ค่อนข้างโดนใจมาก มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นไมค์สนทนานะ ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับแล้วก็ตามด้วยลำโพงตัวที่หนึ่งนะ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power เนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยนะ ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยว่างเปล่านะครับส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ด ถ้าใส่ซิมของรุ่นนี้จะเป็นแบบสามสล็อตเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะ การดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบ dot display นะครับ หรือว่ากล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับ ขอบของหน้าจอเนี่ยเอาตามตรงมันก็แอบหนาอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็เข้าใจได้นะกับสมาร์ทโฟนในเรทราคานี้ ขอบจอเนี่ยมันไม่ได้บางอยู่แล้วนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ สองร้อยเก้า กรัมนะ ส่วนในเรื่องของความบางเนี่ยอยู่ที่ แปด จุดสามเก้า มิลลิเมตรครับมาดูกันที่สเปคของตัวเครื่องกันบ้างนะครับทุกคนขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของแบตเตอรี่ก่อนก็แล้วกันนะรุ่นนี้นะครับได้ความจุแบตเตอรี่มามากถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะคุณสามารถใช้งานได้จบวันอย่างแน่นอนนะครับในราคา สี่พัน กว่าบาทเนี่ยมันมีไม่กี่รุ่นจริงๆนะแล้วรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ได้ความจุ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบบ Blue Volt นะครับทุกคนซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าสามารถดู YouTube ได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหก ชั่วโมงเลยนะตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่ วัตต์นะครับรับประกันสุขภาพแบตเตอรี่ให้นานสูงสุดถึง ห้า ปีเลยนะชาร์จแบตเพียงแค่ สามสิบ นาทีเนี่ยคุณก็ได้แบตเตอรี่มาแล้วถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและนอกจากนี้แล้วนะครับค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยก็ได้มาเป็น ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า นะครับก็คือกันน้ำได้ที่ระดับความลึกไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตร นานสูงสุด สามสิบ นาทีนะครับน่าจะเป็นเพียงรุ่นเดียวนะครับในเรทราคา สี่พัน กว่าบาทที่ได้ค่ามาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นถึง ไอ พี หกเก้า นะครับส่วนเรื่องของความแข็งแกร่งทนทานของตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าได้มาดีมากนะครับคือตัวเครื่องเนี่ยมาตรฐานทนทานต่อแรงกระแทกระดับ ห้า ดาวจากสถาบัน เอส จี เอส เลยนะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยทนทานต่อการตกมาตรฐานระดับเดียวกันกับที่กองทหารใช้งานอีกด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่อึดถึกทนมากๆเลยครับใครที่เน้นในเรื่องของความแข็งแรงของตัวเครื่องตกไม่แตกอะไรแบบนี้นะรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยครับทีนี้เรามาดูกันที่สเปคของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้มาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับขนาดของหน้าจอเนี่ยถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะกำลังดีเลยนะครับ หกจุดหกแปด นิ้วมาพร้อมกับความละเอียด เอช ดี Plus นะครับสีสันของหน้าจอโอเคอยู่นะผมว่าได้ประมาณนี้อันนี้ยังไม่ได้เปิดแสงจนสุดนะเปิดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีสันก็ถือว่าสว่างสดใสใช้ได้เลยความสว่างของหน้าจอนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูจนสุดหน่อยละกันเปิดสุดได้ประมาณนี้นะฮะก็คือความสว่างของรุ่นนี้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน นิตแหละทุกคนถ้าไปใช้งานกลางแจ้งเนี่ยผมว่าน่าจะพอไหวอยู่นะครับพี่ๆไรเดอร์น่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ดีเลยนะความสว่าง หนึ่งพัน นิตเนี่ยมันก็ถือว่าไปใช้งานกลางแจ้งพอได้อยู่นะครับบวกกับตัวเครื่องที่ได้ค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเก้า เนี่ยมันก็เลยทำให้พี่ๆไรเดอร์สามารถลุยฝนได้และจอเนี่ยก็ยังสู้แดดได้ด้วยนะครับและเวลาตกกระแทกเนี่ยก็ยังทนทานแข็งแกร่งมาตรฐานเดียวกันกับที่กองทหารใช้งานอีกมันเป็นมือถือที่แบบว่าไงดีเรียกว่าเกิดมาเพื่อพี่ๆไรเดอร์ก็ได้นะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Unisoc ที เจ็ดสองสองห้า นะครับการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Mali จี ห้าเจ็ด นะซึ่งทางแบรนด์เนี่ยเคลมมาว่าสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล ยาวนานถึง ห้าสิบ เดือนนะ เออ ลื่นไม่ลื่นยังไงเนี่ย ใครที่ซื้อไปใช้อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพของคะแนน AnTuTu มาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับ คะแนนรวมอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าร้อยสิบเก้า คะแนนนะครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงเลยนะ ถ้าเรามาเทียบกับใน rate ราคาประมาณ สี่พัน บาทประมาณนี้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ได้ถึง สามแสนห้าหมื่น เลยทีเดียว มาดูกันที่เรื่องของแรมกับรอมกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้มีวางจำหน่ายทั้งหมด สาม ความจุเลยนะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวแรมสี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ความจุที่สองเนี่ยจะเป็นตัวแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และความจุที่สามเนี่ยจะเป็นตัวแรมหก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเองได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของรอมมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับ ประสิทธิภาพในการอ่านอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด เมกต่อวินาทีเนาะ ส่วนประสิทธิภาพในการเขียนเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม เมกต่อวินาทีนะครับในส่วนของ แรมเนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะ และในส่วนของ ROM เนี่ยจะเป็นแบบ eMMC เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ครับ พื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอรองรับ micro SD card ได้สูงสุดถึง สอง เทราไบต์เลยนะ มาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างทุกคน รุ่นนี้กล้องหลักความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ กล้องตัวที่สองเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ล้านพิกเซลนะส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอาจจะได้มาไม่เยอะนะครับ อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับ ทุกคนมีฟังก์ชันอะไรมาให้เราใช้งานกันบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยเนี่ยจะเป็นโหมดกลางคืนนะ สามารถถ่ายได้ที่ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มีรูปแบบของตัวฟิลเตอร์มาให้ใช้งานด้วยนะ มีหลายแบบนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของสีสันอะไรแบบนี้มากกว่านะ ไปลองเลือกใช้กันดูได้ครับ โหมดต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดภาพคนนะครับ โหมดภาพคนก็จะมีในส่วนของฟิลเตอร์มาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะ มีหลายโหมดนะครับ ธรรมชาติเทศกาลอะไรแบบนี้ แบบมีมิติก็มี เฮ้ย ตัวเนี้ยรู้สึกว่าเหมือนกับของ vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro ของผมเลยนะ เออ ฟิลเตอร์ตรงเนี้ยได้เหมือนกันกับพวกรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นการปรับพวก beauty นะครับ สามารถปรับพวกค่าความเนียนของผิวได้ ปรับขาว ปรับกระชับ ปรับหน้าเรียว ปรับตา ปรับคาง จมูก ปาก เรียกได้เลยว่าปรับได้ครบหมดเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะปรับค่า F ได้นะครับ ก็คือสามารถตั้งค่าเปิดหรือว่าปิดได้นั่นเองนะครับ โหมดต่อมาเนี่ยจะเป็นโหมดภาพถ่ายนะครับ โหมดนี้ก็จะเหมาะกับการถ่ายพวกวิวทิวทัศน์ถ่ายพวกอาหารอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์มาใช้งานเหมือนเดิมนะ ส่วนงานวิดีโอนะครับ เรามาดูกันหน่อยทุกคน วิดีโอกล้องหลังเนี่ยอาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ นี่คือสูงสุดแล้วนะ ส่วนถ้าใครจะใช้งานในส่วนของวิดีโอ beauty ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเป็นการปรับความเนียนของผิวเนี่ย มันจะลดความละเอียดลงมาเหลือที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเองครับส่วนโหมดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีในส่วนของโหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะ มีพาโนรามาโหมดเอกสาร slow motion โหมด timelapse โหมด pro มี live photo แล้วก็สามารถถ่ายภาพใต้น้ำได้ด้วยนะ เออเรียกได้เลยว่าฟังก์ชันของกล้องถ่ายรูปเนี่ยให้มาแบบครบจริงๆครับ มาดูกันที่ตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับทุกคนนี่คือรูปถ่ายจากกล้องหลังนะครับ ถ่ายในห้องรีวิวนะ ความคมชัดเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลย นี่คือการถ่ายแบบปกตินะ ยังไม่ใช่โหมด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับสามารถซูมหรือว่าขยายรูปภาพได้ด้วยนะ ก็ถือว่าความคมชัดเนี่ยใช้ได้นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานนะ รูปนี้จะเป็นการถ่ายด้วยกล้องหน้านะครับ ปรับ beauty มาที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ่ายด้วยโหมดรูปภาพบุคคลนั่นเองนะครับ หรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะริ้วรอยยังคงมองเห็นอยู่นะครับ ถ่ายมุมเนี่ยยังคงเห็นริ้วรอยอยู่นะรายละเอียดพวกเส้นหนวดก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ มาดูอีกมุมมองหนึ่งนะ ก็ถือว่า ห้าล้านพิกเซลเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานอยู่นะ คือรูปภาพก็ถือว่าชัดเจนในระดับหนึ่งแหละ คือเราถ่ายแล้วเนี่ยสามารถโพสต์ลงโซเชียลได้เลยนะครับ คือเราไม่ต้องกังวลใจนะครับว่า เอ้ย ความละเอียด ห้าล้านพิกเซลเนี่ยมันจะเบลอหรือเปล่า มันจะไม่ชัดหรือเปล่า เท่าที่ลอง test มาเนี่ยถือว่าความคมชัดเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน มาดูกันที่เรื่องของเวอร์ชัน Android กันบ้างนะครับทุกคน รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบห้า นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ สอง ความถี่นะครับ ก็จะมี Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ ครับ มาถึงเรื่องราคาค่าตัวกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับ vivo วาย สอง หนึ่ง ดี RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยราคาเปิดตัวเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ และถ้าหากว่าเป็นตัว RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ เพิ่มขึ้นมาแค่ ห้าร้อย บาทเองนะ ส่วนความจุ RAM หก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยราคาเพียงแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยคุ้มค่าเกินราคาไปมากๆเลยนะ และรุ่นนี้นะครับจะมีวางจำหน่ายทั้งแบบออนไลน์และแบบออฟไลน์นะ คุณจะไปหาซื้อแถวบ้านเนี่ยมีวางจำหน่ายอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าหากว่าคุณดูคลิปนี้จบแล้วสนใจสินค้า ทุกคนสามารถสั่งซื้อสินค้าผ่าน Product Tag ที่อยู่ภายในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ รับรองได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่ได้ชมและก็ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ